ขอเจริญพรนะ คราวนี้ก็ขอให้นักเรียน ที่สนใจ สูตรใดสูตรหนึ่งก็ให้หยุดวิดีโอ ตรงบริเวณนั้น เพื่อที่เราจะได้ จดจำได้อย่างแม่นยำ เราเริ่มที่ร้อยละและเปอร์เซ็นต์ สูตรที่เกี่ยวกับ ร้อยละ กำไรที่เปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความยาวนักเรียนต้องจดจำนะต้องท่องจำ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะได้ใช้ไปตลอด เกี่ยวกับพื้นที่ก็เช่นเดียวกัน เราต้องรู้ว่า กี่ตารางเมตรเป็นหนึ่งตารางวา กี่ตารางวาเป็นหนึ่งงาน กี่ตารางเมตรเป็นหนึ่งไร่ อันนี้เราต้องจดจำไว้ เรื่องของปริมาตรและความจุ อันนี้เกี่ยวกับน้ำหนัก เรื่องน่ารู้อื่นๆก็มีสลึงมีกี่บาทแล้วก็หนึ่งสลึงหนักเท่าไหร่บาทหนักเท่าไหร่กี่กรัม แล้วก็กะรัตเนี่ยมีกี่มิลลิกรัมอันนี้จดจำไว้ก็ดีนะ จากนี้ไปก็เป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็มีสูตรของดอกเบี้ยด้วย ตอนนี้เป็นเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นนะนักเรียน ต้องศึกษาเอานะ ต่อจากนี้ไปก็เป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเส้นขนาน ตัวย่อครนนะครนก็ย่อมาจาก คูณร่วมน้อยนะคูณร่วมน้อย หอรอมอก็คือหารร่วมมาก นักเรียนก็ หยุดวิดีโอแล้วก็ค่อยๆดูไปทีละตอนทีละตอนนะจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น เป็นเรื่องของวงกลมแล้วนะเดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปใส่ในคำขยายว่า A เป็นยังไง B เป็นยังไง C เป็นยังไง รูปนี้เราก็จะเห็นตัว R นะตัว R คือรัศมี คราวนี้พื้นที่ของวงกลมนี้ก็ต้องมีพาย R กำลังสอง หรือว่าเส้นกรอบรูปนะรอบรูปเนี่ยก็สองพาย R รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีด้านสองด้านเท่ากัน นะสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องมีด้านทั้งหมดเท่ากัน ด้านคูณด้านนะเอาด้านคูณด้านก็จะได้เป็นเนื้อที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็มี ด้านยาวกับด้านกว้างนะหรือด้านกว้างกับด้านยาวก็ต้องเอากว้างกับยาวมาคูณกัน สี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็ต้องเอาฐานมาคูณสูง คราวนี้สูงคือเส้นแดงๆนะที่เราเห็นก็เส้นปะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะมีด้านตรงกันข้าม เท่ากันนะหลักการของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ต่อมาก็เป็นสี่เหลี่ยมว่าวนะ สี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมรูปว่าวก็จะมีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมคางหมูนะก็จะเอา ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมาบวกกันแล้วก็คูณด้วยความสูงแล้วก็หารด้วยสองนะ สามเหลี่ยมก็มีหลักก็คือเศษหนึ่งเศษสองคูณฐานคูณสูง สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยก็จะมีสังเกตดูว่าสามหารด้วยสี่แล้วก็มีด้านยกกำลังสองคราวนี้ว่ารูปเหมือนเครื่องหมายถูกแล้วมีงอนิดหนึ่งนั่นก็จะเป็น เรื่องของรูทนะต้องถอดรูทออกมา อันนี้ก็เป็นหลักในการหาพื้นที่ วงกลมสองวงนะอยู่ในพื้นที่เดียวเราจะหักลบกันอย่างไรก็ ดูในสูตรแล้วกัน รูปนี้นะเป็นปริมาตรของปริซึมนะปริซึมมีทั้งสามเหลี่ยมมีทั้งสี่เหลี่ยม ส่วนอันนี้เป็นลักษณะพื้น พื้นที่ของ พีระมิดนะพีระมิด เรียกพีระมิดนะพีระมิด อันนี้เป็นรูปกลวยหาปริมาตร พวกที่กล่าวมาเนี่ยเป็นการหาปริมาตร ของก้อนก้อนเหมือนปริมาณของก้อนก้อนหนึ่ง แล้วยังหาพื้นที่ผิว ของรูปทรงนั้นด้วยนะ อันนี้น่าจะอยู่ ชั้นป หก อันนี้ก็นักเรียนต้อง ถ้าอยู่ชั้นป หก ก็อาจจะเข้าใจถ้าป สี่ ป ห้า ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ก็เราก็ให้เราเห็นไว้ก่อนก็ดีนะ หรือว่าจะเรียนศึกษาไว้ก่อนจดจำไว้ก่อน เราก็จะได้เปรียบ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เขารวมมานะสรุปสูตรคณิตศาสตร์ป สี่ ป ห้า ป หก ชี้แจงเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือ ในเรื่องของที่พระอาจารย์เอามาทำตรงนี้ เราก็ ซื้อทางออนไลน์มาแล้วก็ จะให้หลานนะที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาสได้ศึกษาเพิ่มเติมคราวนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็เลย ทำคลิป แล้วก็ส่ง ให้กับทุกคนที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นะโดยเฉพาะลูกศิษย์ที่เรียนกับพระอาจารย์ ชั้นป สี่ ป ห้า ของโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาส อันนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคน อันนี้ก็จะเป็นรูปของแผนภูมินะแผนภูมิมีหลายแบบ แผนภูมิภาพแผนภูมิแท่งแผนภูมิ วงกลมก็มีหรือว่าเป็นกราฟก็มีขึ้นขึ้นลงลง